สวัสดีค่ะทุกๆคน มื้อนี้ฝนอยู่ <laughs> หลังบ้านค่ะทุกคน เพราะว่าพี่ใหม่อยู่บ้านเนาะ ซ่อมรถอยู่ แกกะ ฝนไปขอแกว่าวันนี้คุณว่างไหม <laughs> อยากไปหาเห็ดอีกทุกคน มื้ออื่นจะไปเฮ็ดงานแหละ แกบอกว่า ไม่ได้ วันนี้ไม่ได้ เพิ่นว่าซี้ล่ะ เบิดมื้อเพิ่นก็แบบว่าย่างออกไปเบิ่งแกเฮ็ดงานนะ ไม่มีอะไร เพิ่นไปยืนยิ้ม ยืนเบิ่ง ไม่มีอะไร มาให้กำลังใจประมาณเนี้ยทุกคน แต่ว่าเพิ่นก็มีแผน เนี่ยค่ะ เพิ่นบอกแกว่า ที่รัก พาฉันเข้าป่าแป๊บหนึ่ง เอาไอ้เชื้อเห็ดไปทิ้ง <laughs> เบิ่งด้วยน้องเป็นถัง <laughs> ถังบักใหญ่ หนักหนัก บอกว่าพาแวะเข้าป่าหน่อย เอาไอ้เชื้อเห็ดไปทิ้ง สิเอาอันเห็ดไก่ไปถิ่มในป่า ป่าเห็ดไก่นะคะ กะบ่ไกลค่ะ แต่ว่ากะบ่ไกลจากเมือง ก็เลยนี่แหละค่ะ เพราะว่าฝนบ่อยากเอาถิ่มในบ้านเจ้าของนะคะ ฝนก็เลยแบบมีแผนค่ะ แกก็บอกว่า ได้ ขอเวลาฉัน 1 ชั่วโมงนะ <laughs> เฮ้ย ดีใจ ทุกคน แล้วก็นี่เตรียมพร้อม เตรียมพร้อม เอา บอกว่าเอาอันนี้ไปทิ้งเฉยๆนะคะทุกคน แต่นี่ค่ะ เตรียมพร้อมไปแล้ว อีเมีย <laughs> มีถุง อันนี้ฝนเอามีดยาวไปแล้วฝนก็เอาไอ้ลังกระดาษใส่ข้างล่างนะทุกคน แบบว่ากันมีดทะลุ ตรงนี้น่าจะมีรอยมีดทะลุอยู่นะ ใบนี้ก็ดี <laughs> มีดน้อยฝนนะ เออ นั่นแหละ ถุงมืออะไรพร้อม ตรงนี้ก็จะมีถุงสำรอง ถ้าเกิดว่าได้เห็ดหลายสินะทุกคน <laughs> มีแผนอีกแล้ว โอ้ย ทุกคน ฝนขอขอบคุณทุกคนนะคะ ขอขอบคุณจริงๆค่ะว่าคลิปล่าสุดเนาะที่ฝนไปแล้วฝนตั้งกล้อง แล้วก็เรามีเวลาเนี่ย รู้สึกว่าได้รับคำชมเยอะ เรียกว่ามีแต่คำชมนะทุกคน เฮาแบบว่า พอมีเวลาฝนก็พยายามที่สิอ่านแล้วก็ตอบนะ แล้วก็แบบ <laughs> ปากนี่สิฉีกถึงหูเลยทุกคน ขอขอบคุณจริงๆนะสำหรับคอมเมนต์ดีๆ มันก็เป็นกำลังใจให้เฮาอีหลีนะ ฝนก็เล่าให้พี่ไม้ฟังนะว่า อุ้ยเนี่ยคอมเมนต์ดีมากเลย <laughs> ฉันทำดีมากเลย รอบเนี้ยนะ เออ ก็เพราะว่าฝนก็นั่งลงไปเลยเนาะ นั่งกับพื้นน่ะนะ เพราะว่าป่ามันแห้งเด้พี่น้อง ปกติถ้าสมมุติว่า เฮาถ่ายเนาะ มันบ่ถนัดเนาะ เฮาก็นั่งยองๆ เนาะ นั่งยองๆ แล้วก็หนีบไม้เซลฟี่หนีบขา <laughs> มันก็หัวสิทิ่มนะทุกคน แต่ถ้าป่ามันแบบว่ามันแห้งๆ สิ ฝนก็นั่งท่ากบอะ เหมือนท่าไอ้ปิ้งกบอะ ขาที่แบะๆ ลง ขาแบะๆ แล้วก็หนีบไม้เซลฟี่หนีบเว้นน่ะนะ หนีบแล้วก็ตัดได้สินะ โอเค มันก็แบบว่า ผมว่าภาพมันก็จะนิ่งขึ้น พยายามที่จะตั้งกล้อง ถ้าตั้งได้ หาแนวตั้งกล้องให้ได้อะ เออ ผมว่าก็ดีนะ รู้สึกตัวเองมองตัวเองดูก็ดีขึ้น <laughs> พยายามค่ะ ขอบคุณอีหลีค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ผมก็รอพี่ไม้นะคะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศนะทุกคน ตอนนี้คือแบบว่าหนาวแล้ว แล้วก็ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีจะร่วงแล้วล่ะ ไม่น่าดูเลย แต่จะให้เบิ่งแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวสิไปแล้วค่ะ นี่ทุกคน เบิ่งมะเขือเทศฝนนะ มันขึ้นเทิงเฮือนพุ้นเด้ ฝนก็เปิดหน้าต่างไง เปิดประตูฝนออกมาเก็บได้ทุกคน เนี่ย เห็นไหม เปิดออกมาเก็บได้ มะเขือเทศขึ้นเรื่อยขึ้นเนี่ย เนี่ย ดูผัก เบิ่งบรรยากาศใบไม้ ทุกคน ผมบ่อยากให้หนาวเลยอะ นี่ค่ะ พริกฝนก็ยังไม่เก็บนะคะ เนี่ยเต็มเลย แต่ว่าพูดถึงเก็บกินเนี่ยเก็บอยู่เรื่อยๆ ค่ะ เก็บกินเนี่ยเก็บเรื่อยๆ อยู่ เนี่ยเขายังสวยอยู่อ่ะ ทำใจบ่ได้ค่ะ หนูทำใจไม่ได้ อันนี้ให้ดูคร่าวๆ นะคะทุกคน เนี่ยเห็นปะ มันก็เริ่มใบไม้มันก็เริ่มเปลี่ยนสี กินดีขนาดเลยมะเขือเทศเนี่ย เก็บนำบ่ทันค่ะ สุกนำบ่ทัน ฝนได้ซื้อมาเพิ่มอีก เพราะว่าอย่างที่บอกว่าบ้านเรากินผักเก่งค่ะ เนี่ย มึงเนี่ยจนสิตาย <laughs> ตายแล้ว เขาไอ้ 2-3 องศาเนาะทุกคน กลางคืนน่ะนะ เนี่ยค่ะ ยังบ่ทันได้เก็บ เพราะว่าไอ้ตู้แช่ไม่มีค่ะ เห็นไหมคะ เบิ่งไหม เศร้าเบิดละ ใบไม้เศร้าเบิดละ ดอกไม้ แต่ว่าสวยเนาะ ใบไม้เปลี่ยนสีก็สวยนะ ดูข้างล่างนะคะ แต่ว่าฝนถ่ายคลิปไว้หลายอยู่นะทุกคน แบบว่าถ่ายคลิปช่วงที่เขาสวยๆ แต่ยังไม่อัปโหลดนะคะ วันไหนว่างๆ จะอัปโหลดให้ดูแล้วกันนะคะทุกคน อาจจะเป็นคลิปเก่านะคะ เบิ่งให้แน่ <laughs> โอ้ look at my zucchini, so huge ใหญ่มาก แต่ว่าแตงเราไปตั้งนานแล้วนะคะ แตงเจอหนาวไป 2-3 องศาเพิ่นก็ไปแล้วค่ะ เบิ่งสภาพพี่น้อง ไม่น่าดูเลย แต่ว่าผักไอ้เนี้ยก็ยังสวยนะ มิ้นท์อะ มิ้นท์สวยมาก นั่นก็ไปละ เนี่ย พริกก็ยังโอเค เพราะว่าถ้าตู้แช่มาเมื่อใดฝนจะเก็บเขาทันทีค่ะทุกคน ตอนนี้เราไม่มีตู้เราก็เลยไว้อย่างนี้ก่อน เบิ่งตารู้ตนเนาะ เบิ่งเนี่ย หมากเผ็ดฝนยังมีดอกเยอะแยะ ยังมีดอกอยากออกอีก แต่ว่าหนาวแล้วนะทุกคน น้องไม่รอดแล้ว แล้วก็ใบนี่ ใบพริกใบหยังฝนเก็บกินเบิด บ่ได้ให้เหลือค่ะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวไปเอาไอ้นั่นไปถิ่มกันเนาะ เดี๋ยวสิเอาไอ้เศษไอ้นั่นแหละ เห็ดน่ะไปถิ่ม แล้วสิพาไปส่องเห็ดค่ะ พี่ไม้ไม่รู้นะคะทุกคน ว่าฝนจะไปเก็บเห็ดนำนะ แต่บ่รู้แกก็รู้แหละ โอเค เอาเชื้อเห็ดมาทิ้งในป่านะคะ Okay, I can do it, darling. <laughs> ไป ปีหน้าเกิดให้ฉันเยอะๆ นะ นี่มันมีเหตุผลของมัน เก็บมาทำไม ก็เราไม่อยากไปไกลอะ <laughs> ก็อยากให้มีเกิดขึ้นใกล้ๆ แต่ตรงนี้ก็เป็นป่าเห็ดไก่นะทุกคน แต่เขาออกไม่เยอะไง Let's go.
Okay. Bye bye.
ทุกคน นี่ ฝนลองแวะ ขอพี่ไม้แวะมาดูเห็ดไอ้เนี่ย เผื่อมี มีอีหลีทุกคนเนี่ย นี่ แล้วเราก็เตรียมถุงมาด้วยนะ มาใส่เขาโดยเฉพาะ เห็ดไอ้ถั่วฝรั่งนะคะ นี่ค่ะ เห็ดแซ่บ อันนี้ก็ดี นี่ นี่ สวยๆ มีอีกไหม เพราะคราวที่แล้วตรงนี้เห็นขึ้นน้อยๆ หั้นนะ ก็เลย เอ้ย ลองมาดูเผื่อขึ้นอีก โอเคค่ะ กอแรกแหกหมาน นี่ค่ะ สวยๆ เอกค่ะ ทุกคน กำลังจะไปละ แล้วมาเจอตรงเนี้ย อ่ะ มื้อนี้มาเก็บอ่อนๆ ใกล้บ้านนี่แหละ นี่ เพราะว่าเห็ด ฝนเฮ็ดเบิดแล้ว ฝนมีเวลาแล้วตอนนี้ คือแบบว่า ถ้าเก็บแบบน้อยๆ สิ เฮาสิทำความสะอาดหลายเด้อทุกคน กว่าจะดึงออกหั้นนะ เป็นเหตุผลที่แบบเป็นหยังบ่ค่อยเก็บอันเล็กๆ เท่าไหร่อ่ะ เห็นไหม มันต้องมาดึง มาขูดทำความสะอาดเนี่ยนะ แต่อันเนี้ยเห็ดเราทำเสร็จหมดแล้ว เรามีเวลาละ โอเค อันนี้ก็สิบ่เอาค่ะ เก็บไว้ ไปต่อค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน อ้าว สวัสดีอะไรอีก <laughs> ฝนกลับมาเก็บเห็ดที่ฝนถิ่มไว้นะคะ นี่ ก็บ่ใหญ่ปานใดนะทุกคน จะว่าไปก็นี่ เห็นไหม ตรงหญ้านี่ เห็นบ่นี่ ที่ฝนปกไว้นี่ นี่ก็โตขึ้นมาหน่อยนึง แล้วก็มาเจอตรงนี้ เนี่ยค่ะ อู้ โอเค เก็บกัน อันนี้ก็ไม่ไกลจากบ้านนะคะทุกคน ก็เลยมาเก็บ นี่ เก็บเลย ตัดจังซี่แล้วกัน โฮ้ย ก็นึกว่าจะโตขึ้นเยอะหน่อย ก็โอเค ได้อยู่ ฮอยเพิ่นเหยียบ ตอนแรกเราไม่เห็นไง เลยย่างหาในหญ้าเนี่ยนะ เตะไปเตะมา โอเค เอากอนี้ทีนี้ นี่ค่ะ นี่ เพิ่นมักง่ายกอ แล้วก็ตัดแบบนี้ นี่ โอเค อันนี้ไม่ไกลจากบ้านนะคะ โอ้ เสียงใคร เสียงพี่ไม้คุยโทรศัพท์เหรอ เก็บแบบนี้เด้อพี่น้อง บ่งามเฮ้ย <laughs> ตรงนี้ ก็เลยเอาอย่างนี้แหละ ตั้งกล้องเก็บสองมือ ถ้ากอไหนแบบว่าสวยๆ แบบว่า ยกกอได้ก็โอเค เอาแค่นี้พอ โอ้ เจออีก เจออีก เห็นไหมทุกคน นี่ ก็ไม่ใหญ่ เอาไป มันเย็นเลยเนาะ <laughs> เมืองก็สิเย็นแล้วนี่ เห็ดนี่เย็นจ้อยๆ 2-3 องศา เขาก็แคะแก่นเลยนี่ โอ้ย อยากเข้าป่าอีกแล้ว โอเคค่ะ เนี่ยค่ะ ทุกคนลองรื้อหาในป่าหญ้า ก็เจออีกได้ไหม หรือว่าเน่า โอเค นี่ไม่ได้ละ เปียกแล้วหญ้านี่ เนี่ย <laughs> ของเก่าคราวที่แล้ว เดี๋ยวเราหาเบิ่งป่าหญ้านี่ก่อนเด้อ เผื่อมีอีก โอ้ย ทุกคน มาเบิ่งเนี่ย เน่าแบบ โอ้โห เสียดาย กอบักใหญ่ ป๊าด เน่า หญ้ามันสูงตรงนี้ โอ้ย ทุกคน ดู ป๊าด เสียดาย เสียดาย ป่าหก ป่ามันหก โอ้ย เน่าเบิดเลย เสียดาย เสียดาย ทุกคนมาเจอเห็ดแปลก ดู เออ สวยดี แปลกดี เนี่ย กินบ่ได้ดอก แต่เห็นว่ามันแปลกก็เลยถ่ายให้ดู ทุกคนมาเจออีก นี่ โอ้ โอ้ย ฝนเสียดาย ทุกคนขา ฝนเสียดายแหม เน่าถิ่มกอบักใหญ่ คือแบบรอบคราวก่อนนู้น ถ้าฝนย่างเลาะจักหน่อย ฝนก็สิได้กลับบ้านไปหลายเติบอยู่ อื้อหือ เสียดาย โอเคทุกคน เห็ดอ้วนๆ เลยอะ เสียดายมาก เอามาเจอเห็ดหยังอันนี้ อันนี้ก็หลายเติบด้วยนี่ เห็ดอะไร โอ้ เห็ดอันนี้หรือเปล่าเนี่ย เห็ดไอ้หยังวะ สีม่วงนั่นนะ โอ้ ใช่ไหม เอ้ย ใช่ เห็ดบูวิด คนเจอเห็ดบูวิดเนี่ย นี่ ดอกใหญ่เลยอะ เนี่ยค่ะ ขอตัด ขอตัด โอ้ย ตรงนี้เพิ่นงามเลย นี่คือเห็ดบลูวิดนะคะ พยายามอยู่นะ พยายามจะบ่สั่นเด้อ โอเค เจออีกค่ะทุกคน บูวิดดอกใหญ่เลย นี่ เอ้ย เพิ่งเคยเห็นบูวิดดอกบักใหญ่ ทุกคนคะ ตอนนี้กลับมาแล้วนะคะ อยู่บ้าน และนี่จะให้ดูผลงานของเราไปแป๊บเดียวนะคะ นี่ นี่ค่ะ ไปแป๊บเดียว ได้หลายเติบ ไม่ไกลค่ะ และที่สำคัญนะทุกคน นอกจากที่ฝนจะได้เห็ดนะ ตลกมาก ไปแวะเก็บเห็ดแป๊บนึงเนาะ บัดทีนี้พี่ใหม่แกบอกว่าเดี๋ยวแกจะแวะไปที่ทำงานค่ะ ไปเอาของ ก็เลยขับรถผ่านแล้วฝนไปเห็นคน จะเขาเก็บหยังตรงที่สาธารณะนะคะ ทุกคน เขาเก็บหยังสักอย่าง ฝนบอกที่รักเขาเก็บอะไรกันอ่ะบนต้นไม้อะ เขาเก็บอะไร ฝนว่าสินะ บัดทีนี้เฮาก็บ่ฮู้เนาะ พอแกไปเอาของอยู่ที่ทำงานแก ฝนบอกว่าคุณขับรถกลับไปดูได้ไหม ฝนว่าสิ <laughs> พี่น้อง ป้าฝนก็เลยขับรถกลับไปเบิ่ง แล้วก็ลงไปเบิ่งว่าเขาเฮ็ดเก็บหยังอยู่ต้นอันนั้นน่ะนะ พอลงไปเบิ่งพี่น้อง มันเป็นหมากอันนี้ หมากไอ้แอปเปิลน้อย crab apple หมากแอปเปิลน้อยทุกคน เยอะมาก เดี๋ยวให้เบิ่ง เนี่ย ทุกคน แล้วฝนชอบมาก มันจะแบบว่าไอ้หวานนิดๆ ส้มหน่อยๆ นะทุกคน สมัยก่อนนะฝนไปเล่นอยู่ร้านเจ๊ยานะเนาะ มีคนเอามาให้ป้าขวัญเนาะ ที่ร้านเจ๊ยา หวานอมเปรี้ยว ทุกคน หลายเลยเนาะ อันนี้บ่แน่ใจ เดี๋ยวสิไปเปิดอินเทอร์เน็ตเบิ่ง ชิมอยู่ก็แซ่บอยู่นะ ก็คล้ายๆ รสชาติคล้ายเหมือนแอปเปิลนะ แต่มันหน่วยน้อย ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่า อันนี้อีกแบบหนึ่งนะคะ แต่อันนี้แบบเป็นลูกใหญ่เนี่ย เป็นแอปเปิลน่ะ แอปเปิลเล็ก เขาเรียกไอ้ crab apple ได้หลายเติบพี่น้อง เนี่ย แล้วฝนก็แบบว่าข้างล่าง ข้างล่างนะ ต้นมันบ่สูงนะ ข้างล่างนี่ค่ะ ยื้อบ่ถึงค่ะ เก็บได้นิดๆ น้อยๆ ฝนก็เลยปีน <laughs> ปานลิงค่ะ ตัวน้อยๆ ปีน ปีนขึ้นไป อันก็ย้านกิ่งเขาหักเนาะ ต้นเขาอันบ่ใหญ่หั้นนะ ก็เก็บได้บ่หลาย บัดทีนี้พอฝนลงมาพี่ไม้เขย่าแป๊บเดียวพี่น้อง โคะโคบโคบ โอ้ย ปล่อยให้เมียปีนอยู่ได้ นี่แหละที่เก็บได้หลายๆ เนี่ย พี่ไม้ก็เขย่าเขย่าโคะโคบโคบลงมา โอ้ย ดีใจ ดีใจมาก ได้ตั้งเยอะ ยังมีอีกนะทุกคน แต่ว่าเอาแค่นี้แหละ ได้ของแซ่บแล้วนี่สิจิ้มไปกินกับไปพริกไอ้เกลือเฮาอะนะทุกคน อื้อหือ ดีใจมากเลย ได้ทั้งเห็ด ได้ทั้งไอ้ crab apple ไปแป๊บเดียวนะ แล้วก็พี่ไม้ก็มีเวลากลับมาทำงานของแก เนี่ยค่ะทุกคน ดอกไม้ยังโอเคอยู่นะ แต่ว่าหน้าบ้านนะ ไปเบิดละ เดี๋ยวให้เบิ่งนะ เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูนะคะทุกคน เบิ่งหน้าบ้านเพิ่น ดูไม่ได้ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้แหละ ใบไม้เปลี่ยนสีหมดแล้วค่ะทุกคน ดอกไม้ผมก็ยังโอเคอยู่นะ ยังงามอยู่นะ ดาวเรืองสวยมาก แต่ว่าบริเวณรอบๆ ก็จะรกๆ หน่อย จริงๆ สมควรรื้อแล้วล่ะทุกคน เนี่ย สมควรรื้อแล้ว แต่เรายังไม่ทำค่ะ นี่แหละค่ะทุกคน บรรยากาศตอนนี้ใบไม้ร่วง ก็จะไม่ค่อยไอ้นี่แหละ กะสิข้างล่างกะสิเบิ่งสกปรกยังไม่เก็บค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาร่วงแบบร่วงเบิดก่อน ดอกไม้ต้นไม้ผมก็บ่ทันได้เก็บค่ะ มัวแต่แล่นนำเห็ดนี่แหละค่ะ โอเคนะคะทุกคน ยังไงคลิปนี้ผมคงต้องลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย